ครับสวัสดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องตาเสม ชาแนลคือเอาครับ มาเด้อครับมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อครับเด้อ มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะครับ ร้านอยู่หน้าเยื้องๆอบต.ปลวกแดงนะครับ มากินมาชิมได้เลยครับเด้อพะอยาก อร่อยอร่อยครับ แซ่บแซ่บ มื้อนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พากเอาครับมื้อนี้นั่นเสียง มันเสียงหลายอย่างครับอึกกระทึกอยู่ ก็เลยมาพากเอา กินเด้อครับเด้อแซ่บๆนำกัน ให้ภาพมันบรรยายไปเรื่อยๆ คนก็บรรยายไปเรื่อยๆครับ <laughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ตาเสม ชาแนล ได้ทำคลิปต่อไป <coughs> ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ร้านอยู่เยื้องๆอบต.ปลวกแดง นะครับก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ให้ภาพมันบรรยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอร่อยอร่อย <coughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ตาเสม ชาแนล เนี่ยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ตาเสม ชาแนล ได้ทำคลิปต่อไป จักจะได้ผ่านยามใดพี่น้องเอ้ย ปีหน้าจะได้ผ่านอยู่บ่ อยากเป็นยูทูบเบอร์ได้พี่น้องเอ้ย เลยลองเฮ็ดลองเบิ่ง ถ่ายไปเรื่อยๆ ขอกำลังใจจากพี่น้อง FC ทั้งหลายทั้งเด้อครับ ซอยเบิ่งคลิปให้แน่ครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม มากระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไป เสียงปึ้งๆปังๆพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คือจะเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ยังบ่จบง่ายดอกคลิปก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวบ่ทันอิ่มพี่น้อง กำลังสิอิ่ม นะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้องอร่อยอร่อย แซ่บๆหลายแซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวอยู่ปลวกแดงอยู่ร้าน เยื้องๆ อบต.ครับก๋วยเตี๋ยวโกเด้งครับ แซ่บๆ ลืมดูเวลาพี่น้อง จักเวลาเท่าไหร่บุ เลยมาพากเอาบัดลืมเบิ่งเวลา ร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง เปิดเวลา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาเนี่ย ถึงตี 1 นะครับ ถึง 6 ทุ่ม ตี 1 เชิญชวนมากินด้วยกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งร้านเยื้องๆ อบต.ปลวกแดง แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ แซ่บอีหลีครับ มาชิมดูได้ครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย อันนี้ก็อิ่มนะครับเฮ้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว พี่น้องก็เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่ได้เว้าหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ